สําหรับตอนนี้วันนี้ก็ที่บันทึกนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านของลระพีเลขคุณรูปสาวซึ่งให้การรับรองเป็นอย่างดีขอย้อนขะวัติการเดินทางมานี่ <c oughs> วันที่23เมษายน2521้าออกจากอเอำเภอทุ่งสงตั้งใจจะ มาหัดใหญ่คือพักที่หัดใหญ่ก่อนแต่ก็คิดว่าถ้าพักที่หัดใหญ่แลมายลาการเดินทางมันก็จะยาวเกินไปขากลับไปจะไปพักที่หลังสวนเกรงว่าจะค่ำนี่จะดึกดึงนั้นจะได้เปลี่ยนแผนจากการไปออที่สามแทนที่จะพักหัดใหญ่มาพักที่สงขลา ก็เป็นการเดินทางทางมาบ้านะพีเลขกุลที่จังหวัดจ,จลาเจ้าของบ้านนั้นสองคือท่านคุณหมอวุญสิทธิ์แล้วก็ะพีเลขกุลรูกรักทางสองเป็นคนดีมากยัดสถานที่ไปโอโทงการเดินมาก็รู้สึกมาด้วความสะดวกท่งระยะทางมีการสนใจกันนิดหน่อย สำหรับผู้ควบคุมรถคือคุณเมย์คุณสมบูรณ์เอียงสมนึกทั้งนี้มีแล้วก็ม,มีวีวัตนวิชัยและตัดทีแล้วก็จ่าจ่าสิบเอกของกองบัญชาการทหารสูงสุดทั้งคุมรถแ,รนแลนทั้งหมดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมรถโดยเฉพาะเอียง เป็นเจ้าหน้าที่เป็นในช่างใหญ่สำหรับแก้ไขรถเวลาที่ขข้องถ้าสิ่งใดที่ไปเกินวิสัยของเธอเธอเก่งมากจัดว่ามีสมรรถภาพมากในเรื่องนี้สำหรับผูน่วยการในการดูรถก็คือไม่มีภารกิจมากในเรื่องนี้เจ้าหน้า,า,นา,า,า,านนนที่การครั้งก็ได้กแก่สมบูรณ์เวสารชานน์ เป็นคนรับผิดชอบในการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเงินทองทั้งหมดปรากฏว่าคนทุกคนต่างรับผิดชอบกันเ็มกำลังน่าสรรเสริญละเวลาลูกทุกคนก็เช่นเดียวกันต่างรับภาระหน้าที่อยู่ในวาดอย่างดีพ่อดีใจมากแต่อาจจะมีคนบางคนใช้จริยาใช้ปากที่ไม่สมควรอาจจะมีหลงเหลือมาบ้าง จะมีใครจะบ้างพ่อก็ไม่ทราบแต่ขอเตือนไว้ว่าจะไปทางไหนก็ตามภาระใดๆที่เราไม่มีส่วนจะเกี่ยวข้องอย่างงานด้านเทคนิคเรื่องรถเรื่องรานี้ถ้าเราไม่เป็นปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจการไปตามเรื่องอย่าไปยุ่งกับเขาจะเป็นการทำลายกำลังใจพ่อเองถึงแม้ว่าจะจัดว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้นำทาง ทางงานเฉพาะกิจทุกอย่างพ่อมาอยู่กับเขาปล่อยตามความสามารถไม่เช่นนั้นเขาจะเสียกำลังใจเดินทางจากอำเภอทุ่งสงก่อนจะเดินทางออกมาก็ปรากฏว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าโรงเปรมเข้าชายคนหนึ่งแล้วต่อมาท้าวมาหาพรมแล้วต่อมาท่านหนึ่งเรียกว่าเจ้าข้อเสือแต่ความจริงไม่ใช่เป็นเทวดา ไม่นาว่าเจ้าพ่อเสียทำมาเข้าทรงก็รู้สึกว่าท่าทางการเข้าทรงเจ้าว่าเขาหลอกเขาลวมไม่ได้เพราะมันเขาไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้สินเลยอ่อนอย่างหน,นักการทรงมีคนเลื่อมใสามากท่านเจ้าของพอดร่างกายผู้ทรงก็ไม่ได้สินจ้างรางวัลเสียกายงานที่จะพถึงได้สำหรับตนแต่ว่าน้ำใจเป็นกุศลยอมทำให้ เรื่องการทรงนี้พ่อก็ไม่แปลกใจเราจะมาว่ากันไปถึงว่าเขตอำเภอทุงสงหรือว่าบ้านเหนือคลองอำเภอประแสงอำเภอหวางอำเภอเวียงสะดินแดนส่วนนี้เป็นดินแดนประวัติศาสตรท์ที่เราทราบกันมาแล้ว ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยุงเยิงโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งรวมนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่น่าหนักใจมากแล้วเวลานี้กระบี่กับพังงาก็เริ่มงานอีกแล้วอาตรังและพัทลุงก็ยุ่งเหมือนกันยันมาจังหวัดสงขลาก็น่าคิดจะ่ันไปที่ดูทีจังหวัดยะลา ส่วนจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสที่เราจะต้องผ่านย่านอำเภอเบตงก็เช่นเดียวกันรวมความในเรื่องยุ่งทงหลายนวเหล่านี้นั้นเพราะความไม่เข้าใจกันเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีสำคัญมีความสำคัญเพราะว่าในสมัยพระเจ้ารามคำแหงนั้นท่านยึดได้ถึงสิงคโปร์ เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านไม่ได้ตีไปถึงสิงคโปร์ท่านตีเข้ามาเยครองน,น,งนครรีธรรมราชเมืองเดียวเท่านั้นท่านก็ได้ไปถึงสิงคโปร์จะเห็นว่านับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาถึงสิงคโปร์ในเวลานั้นทุกเมืองในเขตนั้นทั้งหมดเป็นเขตของจังหวัดนครรีธรรมราช ก็จัดว่าเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจไม่น้อยแล้วก็มีทรัพยากรมากความจริงภาคใต้คนภาคใต้ไม่จนเหมือนคนภาคเหนือหรือภาคกลางภาคอีสานทั้งนี้พ่อใหร่พ่อเดินไปที่ไหนมันก็เป็นเงินเป็นทองทำการรับจ้างกันขุดดินวันราคาทั้งวันละหกสิบบาท บ้านเราถ้าจ้างสาสิบบาทเราก็พอใจแต่ที่นี่ธรรมดาธรรมดาเขาจ้างกันแล้ววันละหกสิบบาทแต่ว่าท่านผู้ทําก็ต้องคิดทํานิดๆหน่อยๆเพราะเงินมีใช้มีสอยท่านก็หยุดแล้วไม่มีถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็ทําใหม่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่หาเงินง่าย,ายในสมัยที่พ่อเป็นเด็ก สภาพของคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ก็ถือว่านราน,นอนอยู่เป็นกองเงินกองทองจะหามอะไรก็หาได้สำหรับเมืองนครศรีธรรมราชนี้ท่านกล่าวว่าชาวปาตรีบุตรเขามายึดครองไว้ก่อนในสมัยก่อนโน้นน่ากว่าคนจะเป็นก่อนพุทธกาล ในระยะช่วงหนึง่งจึงมีนามว่าชาวป,ปาตาลีบุตรอยูย่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็มีอนณาเขตไปถึงจังหวัดภูกเก็ตที่รูน้นี่ไม่ใช่นังสือเขาไปเดินเล่นอยู่ที่จังหวัดภูกเก็ตก็มีผีมาคุยให้ฟังนี่เขาเรียกกันว่าประวัติศาสตร์ผีแต่นครศรีธรรมราชนี้ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อันหนึง่งคือเมื่อพระราชการที่หนึง่ง สมเด็จพระยาเจา้าไวสมเด็จเจ้าพยามหากตรศึสสกเมื่อยึดอำนาจอะไรละ่ะกรุงธนบุรีได้แล้วจับพระเจ้าตากสินลงพปชนคือประหารชีวิตฆ่าตายง่ายๆไม่อยากนักเพราะคำสั่งเขาวอาเขาปรากฏว่าข่าวของพระเจ้าตากสินที่วงคโพกะถูกราชการที่หนึ่ง คือสมเร็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสั่งประหารก็ในช่วงระยะเวลาคืนนั้นก็ปรากฏว่าปีาศาจเขาไม่เจ้าตากสินมาปรากฏที่เมืองปากท่อเพื่อในเขตราบุรีอำเภอปากท่อหลังจากนั้นอยู่ที่ปากท่อพอสมควร ปีศาจก็ไว้เจ้าป่าตากสินถ้ามีสภาพเป็นพระก็มาปรากฏขึ้นในนครศรีธรรมราชจำบรรสาอยู่เลยทำทำพรมนะอะไรพรมก็ไม่รู้มาหาพรมก็หรือไม่รู้ก็พรมๆก็แล้วกันเลยน้ำตกพรมไปหน่อยหนึ่งในที่นั้นมีทำแล้วก็มีท่อมอยู่ข้างหน้า เป็นบริเวณที่เงียบสงัดสมัยนั้นเป็นป่าชัดยากกับการเดินเข้าไปถึงเป็นที่สงัดไม่ล่อตาคนก็ต้องคิดปรากฏว่าปีศาจระเจ้าตากสินนี่ศัก์สิทธิ์มีเนื้อมีหนังเหมือนกับคนธรรมดาแต่ว่าจะใครไปถามนะว่าพระพุทธยอดฟ้าแทงข้าแบบไหนที่ในตายแบบนั้น อันนี้ตั้งขาก็ยับกันนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่เขียนไว้แล้วว่าพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกไม่มีใครเป็นขบถดและก็ไม่มีใครตายข่าวนี้มาจากผีเขาพระเจ้าตากสินแล้วก็ผีเขาพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกที่เรียกว่าผีก็เพราะว่าคนเอ็นมองมาผีเห็นนี่ เวลาที่ท่านมาบอกจะไปหาว่าพ่อเข้าฌานสมาบัติจะคิดว่าพ่อเป็นคนมีตาทิพย์ท่านมาท่าน,สนแสดงตัวให้ปรากฏเราจึงเห็นเวลาท่าน,สนแสดงตัวให้ปรากฏก็เห็นชัดเล่ากันไว้เสียงหน่อยจะต้องไม่ต้องไปหาหนังสือฉบับนั้นอ่านมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ วันหนึ่งพระเจ้าต่าสินทรงสมเด็จประทับอยู่ในห้องเจริญพระกรรมฐานเวลานั้นเป็นเวลากลางวันโรงทรงฉลองพระองค์ขาวเพื้อนุ่งผ้าขาวห่มสบายเฉียงขาวมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานไปตามจะสมเด็จจ้าพยามาหากษัตริ์สิทธ์คือพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลก เวลานั้นมีตำแหน่งคล้ายๆมหาอุปราชเข้ามาเฝ้าเพราะว่าบรรดาศักดิ์สมเด็จเจ้าพญานีมีสิทธิ์จะสั่งฆ่าคนได้ก่อนกลับทูลมีอำนาจคล้ายๆพระมหากษัตริย์ถ้ามีบางอย่างที่ต้องผ่านพระมหากษัตริย์็นงานที่จะส่องสั่งประหารชีวิตคนนั้นทำได้ทันที เป็นอันว่าพระเจ้าตากสินเมื่อสั่งให้พระพุทธยอดฟ้ามาเฝ้าเป็นเพื่อนเก่ากันสั่งด้ว่าให้แต่งชุดรบให้ครบถ้วนและขัดดาบมาด้วยพระพุทธยอดฟ้าได้ฟังก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่อาการข่าวคราวทั้งไหลมันก็เงียบนี่สงครามอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนพระองค์จงได้สั่งแบบนี้พระสาศัยความจงรักภักดีของสมเด็จจ้ายยามาหากาัตริ์สิ ที่มีกับพระเจ้าตากสินมหาราชทาั้งท่านที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ยอมรับนับถือเคารพความจริงคนโบราณนะเขามีความกตัโยูรู้คุณเมื่อมาถึงแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าตากสินเสด็จประทับอยู่พระองค์เดียวตกใจเห็นว่าคุณจะไปชมอใหมา่กัรายการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดแต่ไม่มีใครเลยพระพุทธยอดฟ้าอยาวลาโลกเห็นว่าเป็นการไม่สมควร มีพระบาทสมเด็ดจพระย,ย่หัวพระทัอยู่แต่พระองค์เดียวแล้วตัวเองจะขัดดาบก็มาอย่างนั้นไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งยิงถอยหลังไปทําท่าจะถอดดับถอดดาบออกทั้งฝกักไม่ถอดเฉพาะคมออกมาขยับจะขยับจเจ้าดาบออกพอดีก็เจ้าต่ากสินมหาราชถึงขา้าพอดีพ่อไม่ขอใช้ราชาศั์ เองแต่ว่าในาใครด้วงเลยเออเข้ามาสิเอาดาบเข้ามาด้วยอย่าออกพระวุฒิสมเด็ดจจะพยายามหากษส,สัตร์ศ์กก็หมอบเข้าคลายเข้าไปเฝ้าเนี่ก็ถอดดาบออกวางไว้หากอยู่ใกล้ประตูโตก็คลายเข้าไปพระเจา้าตาสินมหาราชจ,จะมีพระราชดำรัสตัดว่าด้วงเอาดาบเข้ามาใกล้ สมเด็จเจวียามหาการศึกจึงได้มือกระทุ้งดาบออกไปฉนอกประตูเลยแล้วก็มีหญิงคนหนึ่งมาเก็บดาบไปเมื่อเข้าไปใกล้ไม่มีใครพระเจ้าตากสินมหาราชก็ตัดถามมาดวงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมเจ้าปัญญาสมเด็จเจวียามหา,าการศย์ก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดเลยพระพุทธเจ้าข่า พระเจ้าตาสิงห์ก็บอกว่าดวงไม่ได้หรอกนะดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่ามันมีความจําเป็นมากดวงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันน่ะเป็นพระเจ้าแผนดินที่ยากจนที่สุดไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเพราะว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินฉันไม่เสบเชื้อสายมาทรัพย์สินนั่นหลายมันก็ไม่มี เวลานี้ฉันเป็นหนี้คราการไม่ได้ให้เบีย้ยบัดเกินปีเขามากเงินที่เราจะใช้กันก่ารจริงการควบการปกครองประเทศนี่มันใช้เงินมากจริงๆก็ต้องจู้กู้เจ้าสัวเข้ามาจากเมืองจีนนี่อีกไม่ช้าเขาจะมารับเงินเก่าพร้อมกระดกเบีย้ยแล้วก็ให้เรากู้ใหม่การรับเงินเก่าเพียงค่ต้นทุนเราก็ไม่มีให้เขาแล้ว ให้เขาไม่พอแล้วแถมดอกเบีย้ยอีกฉันจะเอาที่ไหนแน้พวกข้าราชการของเราก็ไม่ได้จ่ายกันรบราค่าฟันทำงานกันหนักทันบินนี่เขามาเวลานี้เขมรเขาหมดคิทยยดศด้วงจงยกทัพไปที่เขมรแล้วก็ลูกชายฉันไปด้วยถ้าหากว่าถ้ายึดเขมรได้ลูกชายของฉันอยากเข้ามาเลยให้ครองอยู่ที่เขมร ล้วกลับเข้ามาที่นี่ด้วงจงมยุทธนครฉันจะทําเป็นฉันจะบดพระทาเป็นบ้าในการด้วงก็กําจัดฉันออกจากราชสมบัติเท่านั้นก็พอในที่สุดในเมื่อฉันพ้นอำ,น,ำนาจตําแหน่งจากพระมหากษัตริย์ในการด้วงไม่ใช่เป็นคนรับโอนเพราะโยนด้วงยึดอํานาจได้ล้มกษัตริย์ไปไอ้นี่เก่าทั้งหลายก็เป็นอวันเลิกกันเพราะด้วงมาดีิกู นี่พูดกันเพียงเท่านี้ก็พอรู้เป็นอันว่านโยบายนี้ทั้งหมดเป็นไปตามพระราชประสงค์แต่ว่าผิดพระราชประสองค์อยู่หน่อยเดียวที่ไปตีเขมงเท่านั้นไม่ทันจะจบเพราะยาสันที่อยู่ในทางนี้เกิดขบวนขึ้นมาเสียจริงๆจบพระเจ้าตากสินแล้วก็ยึดอำนาจจะบราิการตนเป็นกษัตริย์ ต่อมาพระยาไรไม่ทราบอยู่ที่นครนาชสีมาเป็นหล้านชายพระพุทธยอดฟ้าจุู่าโลกยกทัพเข้าไปจับพระยาสันบุรีเมื่อพุทธยอดฟ้าทราบเรื่องยุ่งอย่างนี้ก็จําจเป็นต้องยกทัพกลับนี่ไอคนที่มันไม่รู้จักพอมันเป็นอย่างนี้ การก็ไาไปจับพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นความจริงมันเป็นนโยบายที่ตกลงกันระหว่างพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกถ้าหากว่าไม่ตกลงกันจริงๆแล้วไม่ตกลงกันไ้ก่อนคนอย่างพระเจ้าตากสินยังมีพิมือแล้วก็ยังมีคนที่มีความจงรักภักดีอยู่มากพระราชาอยู่ที่ไหนก็มีหน่วยรักษาพระองค์ที่นั่น ถ้าไม่เป็นเรื่องตกลงกันแล้วก็จับกันไม่ได้ยังไงยังไงก็แหลกในที่สุดพญาสันนั่นจะต้องตายในการที่เข้าไปจับง่ายๆนี่ต้องมีความรู้สึกว่าต้องมีอะไรกันอยู่ก่อนและมาตอนหนึ่งที่คนคิดว่าพระเจ้าตากสินนั่นบ้าเอาพระเข้ามาบังคับให้พระไหวแต่ความจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตามที่ท่านเล่าสู่กันฟัง พระที่กระทาความผิดให้ไปนําตัวเข้ามาในพระราชฐานแลว้วก็เก็บพระไว้ในที่ลับเอานักโทษที่เอามาโกนหัวและวเคยนุ่มผ้เหลืองแลว้วเขี้นให้ประชาชนดูบอกว่านี่แม้แต่พระทําความผิดยังต้องถูกลงโทษถ้าผู้ประชาชน,นหลายที่ไม่เจ็บพระมีความผิดจะต้องตาย ไอ้ข่าวนี้ก็ลือไปหาว่าพระเจ้าตาัดสินบ้าเคี่ยงกนทั้งพระกะทั้งเจา้าอันนี้เป็นอาการที่สแสดงออกให้คนก็นคิดว่าพระองค์เสียพระสติจริงๆต่อมามเมื่อพยาสันเข้าไปจับจึงได้จับได้ง่ายตามนโยบายแล้วก็ไปขังไว้ที่วัดอารังในที่สุดพระยาสันมุรีก็กำเริบไม่รู้เรื่องความเป็นจริง ยะยึดอำนาจครองแผ่นดินเสียเลยจะไม่ยอมให้แผ่นดินกับใครทั้งหมดนั่นเก่งมากในที่สุดความโลภยงฆ่าคนชั่วคือวิยาสันมุรีก็ต้องตายเมื่อสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุลาโลกเห็นบ้านเมืองยุ่งเหยิงผิดไปแบบนั้นก็ต้องยกทัพกลับมาถึงที่วัดสเกตพักทัพอยู่สเกตดเดิมทีชื่อวัดสแก พักทับอยู่นั้นมีอันนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปเชิญขึ้นครองราชเพราะรู้สึกว่าพระเจ้าตากสินก็บ้าเสร็แล้วระยาสันบุรีคิ่กระบฏทยศถูกจับได้โธทยศฟ้าจึงทรงอะไรเขาเรียกว่าสระผมที่นั่นนะสระเกษสระเกตสระเกษสะเกษคือสะผมแต่งตัวอาบน้ำที่นั่นเสร็จแล้วเจ้าหนเด็กเข้ามาถึงกรงทนบุรี วัดนั้นจึงมีนามใหม่ว่าวัดสักเกตและกขามาเถลิงลาดพิจารณาความผิดเขาไม่เจ้าต่างสินว่าบ้าใบาก็ะทำความทั่วเขียนตีก็ททางพระจึงได้สั่งประหารชีวิตการประหารชีวิตพระราชาสมัยนั้นก็ใส่กระสอบทุกได้อนใจน เดิมดีเดียวเขาจะต้องการนักโทษที่ถึงประหารชีวิตเอาตายแทนใส่กระสอบออกไปจากที่รับจะรู้ว่าใครเป็นใครเลยก็ท,กทุ้บไปตายศพก็โยนฝังไปมันก็หมดเรื่องแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มีความจงรักภนดีแด่พระเจ้าตากสินมหาราชเป็นราชวัลบลหมาเล็กผู้ใกล้ชิดขออาสาตายแทน ในที่สุดคนนั้นก็จําเป็นจะต้องตายเพราะไม่ตายเดี๋ยวปากเก็มมากแกพูดไปว่าเรื่องฆ่ากันไม่เป็นความจริงมันจะยุ่งในที่สุดก็ต้องฆ่าเอาแกใสก่กระสอบไปแทนฆ่าแล้วพระเจ้าตากสินมหาราชอาศัยพระพุทธยอดฟ,ฟ้าจุลาโลกเวลากลางคืนใช้ขบวนห้อมล้อมกันไปใช้ภาณะบรรทุกไปเอาไปเก็บไว้ที่ปากทอ่อ เพว่าฐานที่ตรงนั้นสร้างไปก่อนแล้วเรียบร้อยพระคิดปรากท่อพอสมควรต่อมาพระเจ้าต่างสินมหาราชคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ลี้ลับอาจจะมีคนรู้เห็นได้สมัยนั้นมันก็เป็นป่าพอสมควรยิร่งขาอยากขยายไปที่นครสีธรรมราชไปเลยแม่น้ำไปเลยน้ำตกอะไรพรมกัมาสาบชื่อพร้มก็นเลวกัน น้ำตกกลมเลยเข้าไปเป็นป่าชัดเวลานี้เข้าไปยังรู้สึกสงัดสงัดมันยังเป็นป่าเป็นที่รับจริงๆเวลานั้นถือว่าเป็นป่าดงดิบแล้วก็เป็นถ้าเล็กๆไม่ทีไม่มีใครไปเป็นอันว่าพระเจ้าตาสินมาราชจะต้องตายเพราะเพราะกระลับสั่งเท่านั้นไม่ได้ตายเพราะการถาูกฆ่า เป็นอนั้นว่าเรื่องราวทัานหลายเหล่านี้ทราบมาจากผีลูกรักจริงไม่จริงเพียงใดก็ช่างต่อมาพระเจ้าต่อมาข่าวว่าพระเจ้าตัาสินชิ้นทีนสิวงคตเพราะพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกสั่งประหารชีวิตต่อมาพระพุทธยอดฟ้าได้เรียกลูกชายสองคนความคิดนี้ทั้งหมดแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้ น,นี่ก็มาถามว่าจะรับเหตุการณ์ด้วยหรือว่ายัางไงลูกชายทั้งสองคนก็บอกว่าเมื่อพ่อตายก็ขอตามตายไปด้วยจากนั้นวพตถิยอดฟ้ายังจะสั่งตัดสินประหารชีวิตโดยตัดว่าฆ่าโบแล้วจงหย่าไว้ใหญ่จะเป็นภัยทีหลังสร้างประหารชีวิตแต่ไม่ทราบว่าใครตายแทนสองคนนั้นพอตายก็ปรากฏว่ามาโผล่ขึ้นี่นะครศรีธรรมราช ผีสองคนมาโผล่ขึ้นที่นครศรีธรรมราชเป็นผีมีเนื้อคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรไม่บอกที่ไม่บอกไม่อยากบอกเป็นได้รับระาชการอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าไทยค้าเรือสำเภาติดต่อตกตับต,ต่างประเทศนี่สำหรับเรื่องราวที่เราผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองนครศรีธรรมราชในเขตนี้ก็ยังมีเมืองสําคัญอีกสองเมืองสามจุดเพี่วเมืองเดียวแต่ว่าตั้งเป็นสามจุดที่เรียกว่าเมืองคนชิงซึ่งอยู่ในเขาปรากฏว่าเมืองคนชิงนี้มีลําน้ําเล็ดรดตลอดจนเข้าไปถึงตาลําดับมีจุดเป็นที่อาศัยใหญ่ๆสองจุดเป็นเมืองเก่ามีทรัพยากรมาก เมืองคุณจริงนี้เดิมทีเดียวเจ็กมายึดอยู่เพื่อตั้งแบราคารบ้านเรือนคล้ายๆพระราชฐานแต่เวลานี้เราเข้ากันไปไม่ได้เพราะคุณจิงกลายเป็นคุณชังเพราะว่าคุณจิตจงจิตแกอยู่ที่นั่นแกควบคุมกำลังทหารพิเศษขังแก่ว้ใครเข้าไปไม่ได้ถือว่าเป็นเมืองพิเศษ สำหรับเมืองคุนชิงนี้มาพูดแล้วก็น่าคิดว่าทับภาคสี่ตามข่าวน้องเสือพิม์พเขาบอกว่ายึดเมืองคุนชิงได้แต่ในที่สุดกลับมาใหม่กลายเป็นคุนชิงที่มีความเข้มแข็งในการต่อต้านก็เลยไม่ทราบว่าข่าวนั้นใครเป็นคนให้ออกไปใครจะผิดใครจะถูกอันนี้ไม่รู้น้องเสือพิมพ์เอาคมข่าวกันในสมัยนั้นบอกว่าคุนชิงแตกแล้ว องทัพผ้าสีได้แล้วคอหนังเข้าทำการตจมต,ตีนคุณชิงยับเยืนคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดต้องหนีร่นไปอยู่ที่อื่นแต่ข่าวนั้นอาจจะเป็นความจริงแต่ว่าการตีคุณชิงแตกไม่ยึดคุณพิงไม่จริงไม่ยึดคุณชิงไว้คุณชิงก็ต้องกลับมีอำนาจใหม่เช่นเดียวกับผูพานสมัยที่ยุตธศิลป์นำกำลังเข้าไปสามกองร้อยตีผูพาน ราบตั้งแต่ต้นจนปลายแต่ในที่สุดไม่ทราบว่าใครสั่งถอนกำลังทหารเป็นว่าภูพานก็เกลยกลายเป็นภูอันตราพานใหม่และเป็นภูอันตราพานที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่าเก่ามากเป็นการยากกับการปราบปรามระบรรดารูกรักทั้งหลายเหตุทั้งหลายเ่านี้ฟังแล้วก็จงจำจำไว้ด้วยช่วยแกงคิด ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆที่พ่อกล่าวมานี้อย่าไปยืนยันอย่าไปโต้เถียงกับเขาเพราะเราได้มาจากคนที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนังดีไม่ดีก็อย่าหาว่าบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหมดเป็นคนบ้าคนหลังจะไม่เกิดประโยชน์โทษที่จะพึงมีนั่นก็คือความเดือดร้อนเพราะการต่อร้อต่อเถียงการทะเลาะซิ่งกัอและกัน พอมองมองดูเวลาที่ให้ไว้แล้วนั้น28นาทีมันก็หมดแต่เพียงเทาง่านี้สำหรับเรื่องราวของเทพนาน,นี้ก็ยุดดีไวแต่เพียงเทาง่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ลูกรักทุกคนสวัสดี